ไงฉันเบียงก้า และฉันมาจากเม็กซิโก อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และติดตามช่องนี้ด้วยนะ ฉันโตมาในหมู่บ้านเล็กๆ พ่อทิ้งแม่กับฉันไปตั้งแต่ฉันยังเล็ก ทำไมลูกดูเหมือนเขาจังเลยนะ หน้าตาเด่นมากเลย แม่ฉันเป็นกุ๊กในร้านจานด่วน เราเงินขาดมืออยู่เสมอ และบางทีก็ไม่มีเงินซื้ออาหารด้วย ฉันเลยผอมมากและดูเด็กกว่าอายุ นี่เสื้อผ้าเก่าของกอเรียครับ ไซส์ประมาณเบียงก้าเลย ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ฉันต้องสวมเสื้อผ้าเก่าของลูกสาวเจ้านายพ่อ และฉันเกลียดมาก หนูก็อยากจะไปงานเทศกาลนะ เราไม่มีเงินจ้าเทศกาลมาสำหรับคนรวยนะ มันทำให้ฉันเศร้า ระหว่างที่เด็กคนอื่นกำลังสนุกกัน ฉันก็ต้องนั่งปอกผักอยู่ในครัว นี่แม่สาวน้อยทำไมเศร้าจังเลยอะอเล็กซ์ทำงานเป็นคนขับรถของร้านและทำดีกับฉันเสมอ แม่ไม่เคยให้หนูไปสนุกเลย มันไม่แฟร์ ฉันมีอะไรให้นะมามะ ดูสิ ฉันซื้อโดมหิมะนี่มาจากงานแฟร์ในเมือง ถ้าเขย่าก็จะเห็นเวทมนต์ด้วยนะ ว้าว ให้หนูแล้วนะ ฉันไม่เคยไปไหนไกลกว่าเมืองใกล้ๆเลย แต่จากวินาทีนั้นฉันก็ตั้งมั่นว่าอยากจะเห็นหิมะ แล้วก็ไปเล่นไอซ์สเก็ตจริงๆ ขยะนี่มันอะไรกันอเล็กซ์ อย่าเอาเรื่องไร้สาระมาใส่หัวลูกฉันนะ พอฉันอายุสิบห้าแม่ก็ให้ฉันทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ ฉันเก็บเงินทั้งหมดที่หาได้และฝันว่าอยากจะย้ายไปให้ไกลจากบ้าน นี่เหม่ออีกแล้วเหรอ แล้วงานล่ะ หนูอยากไปเรียนนี่ ลูกก็ไปโรงเรียนอยู่นี่ เรามีครูแค่คนเดียวเองนะ ควรจะเกษียณนานแล้วด้วยอะทักษะเชิงปฏิบัติมีประโยชน์มากกว่าที่เขาสอนในโรงเรียนอยู่แล้วล่ะ วันที่ทุกอย่างเริ่มขึ้นก็ดำเนินอย่างปกติ แต่ว่าพลิกชีวิตฉันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เช้าวันนั้นอเล็กซ์เอาผักสดมาส่งที่ร้านเหมือนเคย แต่ว่าเขามีอย่างอื่นมาให้แม่กับฉันด้วย ดูสิ ฉันเจออะไรในเมือง มีองค์กรการกุศลเพิ่งเริ่มโครงการสำหรับผู้ยากไร้ เด็กๆจากครอบครัวเม็กซิกันที่ยากจน จะได้โอกาสอยู่กับครอบครัวชาวอเมริกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เลยเข้าเกณฑ์ หมู่บ้านเรามีคอมที่เข้าเน็ตได้อยู่เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น และมันอยู่ในร้านของเราเอง แม่ขออนุญาตจินยอดีเอสเพื่อใช้งาน แล้วเราก็ลองค้นหาองค์กรการกุศลนั่น อืม ดูจะไม่ได้หลอกนะ แม่ฉันลังเลอยู่นานมาก แต่ในที่สุดก็ลงสมัครไป แบบนี้ก็ทันหันจังเลยอะ กลัวเหรอ ก็นิดหน่อย ถ้าเกิดว่าครอบครัว host ไม่ชอบหนูล่ะ แต่ว่าพร้อมกันนั้นมันก็เป็นโอกาสเปลี่ยนชีวิตหนูด้วย ไม่นานเราก็ได้การตอบรับอย่างดีจากทางองค์กร แม่ฉันกรอกเอกสารแล้วอเล็กซ์ก็ไปส่งฉันที่เมืองใกล้ๆ เพื่อต่อบัสไปโคโลราโด ใช้เวลาหลายวันเลยล่ะค่ะ เช้าวันหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อสายตา มีหิมะตกด้วย ฉันออกไปข้างนอก พยายามใช้ลิ้นชิมหิมะ หนูเบียงก้าใช่ไหมจ๊ะ พวกเราเป็น host ของหนูนะจ๊ะ ตอนที่หนูอยู่กับเราเรียกพ่อกับแม่ก็ได้นะ พวกเขาดูนิสัยดีและบ้านพวกเขาก็สวยมากเลย ถนนนี้ดูเหมือนกับฉากในโปสการ์ดฤดูหนาวเลยอะดีใจที่หนูชอบนะ ว้าว ดูเธอสิ ไปคุ้ยกองขยะแถวบ้านมาเหรอ แคสซี่หยุดนะ นี่ลูกสาวเรา ใช่แล้วลูกสาวแท้ๆ อย่าหยาบคายกับเบียงก้าสิ หนูจ๊ะ นี่ให้หนูนะฤดูหนาวที่นี่มันหนาวควรจะแต่งตัวให้อุ่นๆนะวันถัดมาพ่อแม่ของแคสซี่ก็ไปส่งเราที่โรงเรียน แน่นอนว่ามันใหญ่กว่าโรงเรียนที่หมู่บ้านอีก จะได้เรียนอะไรบ้างนะ คนนี้ไงที่เล่าให้ฟังอ่ะ พ่อแม่ฉันทำการกุศลอยู่ พวกเขาคงจะเหนื่อยเรื่องสอนมารยาทเธอแล้ว หืม โอ้ย ช่วยด้วย เป็นอะไรไปจ๊ะ เธอทำร้ายหนูค่ะ ดูสิว่าเธอทำอะไรหนูอะเออ ไม่จริงนะ เปล่าเลยค่ะ จะทำจริง ใช่เราก็เห็นนะคะ เบียงก้าเธอโดนกักตัวแล้ว ไปเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างจ๊ะ มันก็ดีค่ะ ฉันไม่อยากให้พวกเขาเสียใจก็เลยไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าสองสามวันต่อมาแคสซี่ก็ยิ่งเอาใหญ่ โทรศัพท์ใหม่หนูหายไปอะลืมไว้ที่บ้านหรือเปล่า หนูเห็นเบียงก้าซ่อนอะไรไว้ในล็อกเกอร์เธอไม่มีมือถือ ถ้าจะขโมยก็ไม่แปลกหรอก หนูไม่ได้ขโมยอะไรนะ เปิดล็อกเกอร์เธอสิ มีคนอื่นเอามาใส่อะบอกครูใหญ่เถอะ ไม่มีใครเชื่อฉันและไม่นานพ่อแม่แคสซี่ก็มาโรงเรียน พร้อมจะกลับไปที่หมู่บ้านเธอหรือยังล่ะ เลิกเย้ยกันสักทีเถอะ แบบนี้รับไม่ได้ เราต้องลงโทษลูกแล้วล่ะ หนูควรจะเก็บของไหมคะ หนูจ๊ะ เรารู้ว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด ส่วนลูกแคสซี่ งดค่าขนมไปเลยเดือนหนึ่ง หา นี่คิดว่าเราจะเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้เหรอ แน่นอนว่าลูกเอามือถือตัวเองใส่ล็อกเกอร์ของเบียงก้า ลูกควรละอายใจบ้างนะ ไม่ต้องห่วงจ้ะ อาจจะไม่น่าเชื่อแต่ว่าตอนแม่อายุเท่าหนู แม่เป็นตัวแสบทีเดียวแหละ จริงเหรอ ทำอะไรคะ มีสาวคนหนึ่งที่คอยใส่ร้ายแม่ ตอนแรกแม่ก็พยายามพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่แล้วแม่ก็เริ่มแหกกฎดูจริงๆน่ะ งั้นหนูก็เป็นลูกลับๆของสาวสุดแกร่งของโรงเรียนเหรอ จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะสองสามวันต่อมาพ่อแม่ของแคสซี่แนะนำให้เราไปดูโชว์ไอซ์สเก็ตกัน ไม่เอาหรอก หนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน bye ค่ะ โชว์ที่ไปดูมันเหมือนกับมีเวทมนต์เลยละค่ะ สวยจังเลยค่ะ เหมือนฉันอยู่ในโดมหิมะที่อเล็กซ์ให้มาเลยอะหลังจบโชว์ทุกคนก็ได้รับเชิญให้ลงลานสเก็ต แล้วเราก็ได้โอกาสเล่นสเก็ตด้วย การเล่นสเก็ตยากกว่าที่จินตนาการเอาไว้ แต่ไม่นานฉันก็เก่งขึ้น หนูมาอีกทีหลังเลิกเรียนได้ไหม ได้สิจ๊ะ อยากมาเมื่อไหร่ก็ได้เลยเนอะ ตั้งแต่เย็นนั้น ลานสเก็ตก็เป็นสถานที่โปรดในเมืองของฉัน ฉันใช้เวลาว่างทั้งหมดที่นั่น วันหนึ่งระหว่างเล่นอยู่ ฉันก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่งมองฉัน ทำไมซินยอคนนั้นถึงจ้องฉันนะ เออ ขอโทษจะทำให้กลัวนะ ฉันคุณบาร์คลีย์และฉันเป็นโค้ชสเก็ตอาชีพ เล่นสเก็ตมานานแค่ไหนแล้ว เออ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ หนูมีพรสวรรค์นะ แน่นอนว่าถ้าเริ่มเร็วกว่านี้จะยิ่งดี แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายไป ฉันฝึกให้หนูได้นะ แน่นอนว่าฉันตกลงแบบไม่ลังเลเลย เราเจอกันทุกวันและคุณบาร์คลีย์ก็สอนสิ่งต่างๆให้ พ่อแม่ของแคสซี่ก็มาดูการเรียนของเราบ้าง สู้ๆนะจ๊ะ หนูทำได้ดีเลยล่ะ เรื่องใหญ่ตรงไหนกันน่ะเธอมันไร้ค่าจนแม่แท้ๆยังไม่ต้องการเลยเขาส่งเธอมานี่แล้วไม่โทรมาสักครั้งนะ หมู่บ้านฉันไม่มีสัญญาณก็แค่นั้นแหละ เอาจริงๆนะคำพูดของแคสซี่แทงใจฉัน แม้เราจะคิดต่างกัน ฉันก็คิดถึงแม่นะ ฉันส่งอีเมลไปหาท่านด้วย หวังว่าท่านจะอ่านที่ร้านจานด่วน แต่ท่านก็ไม่ตอบเลย ฉันฉลองวันเกิดอายุ สิบหก ที่โคโลราโด พ่อแม่ของแคสซี่จัดปาร์ตี้ให้ และให้ฉันเชิญคุณบาร์คลีย์มาด้วย ได้เวลาเปิดกล่องของขวัญแล้วนะจ๊ะ ให้รองเท้าสเก็ตกับหนูเหรอฮะมีชื่อปักเอาไว้ด้วย คุณบาร์คลีย์ช่วยเราสั่งมาจากร้านที่ดีที่สุดในเมืองอะไม่รู้จะพูดอะไรเลยล่ะค่ะ ของขวัญงี่เง่าเป็นบ้า วันเกิดปีก่อนฉันก็ได้มือถือเจ๋งๆมา แคสซี่ อะไรล่ะ ทำไมพยายามจะเอาใจยายนี่นะ รักเธอมากกว่าหนูเหรอ เธอกลับไปขอโทษพ่อแม่ตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะขอโทษทำไมล่ะ เธอทำตัวงี่เง่าไง พ่อแม่เธอดีมากนะ และควรเห็นค่าพวกเขา ไม่ใช่เอาแต่ทำให้เสียใจอ่ะ ไม่ต้องห่วงจ้ะไม่เป็นไรนะ เรามีของขวัญให้อีกอย่างหนึ่งด้วย แม่ส่งอีเมลมาให้ด้วย ท่านสุขสันต์วันเกิดให้ แล้วก็บอกว่าหมู่บ้านโดนพายุซัด ลมทำลายสายไฟ ช่วงที่ผ่านมาก็เลยติดต่อฉันไม่ได้ ฉันอยู่ที่โคโลราโดได้อีกเดือน แล้วก็ถึงเวลาฉันกลับเม็กซิโกสักที ติดต่อเรามาได้ทุกเมื่อเลยนะ เราจะเขียนติดต่อไปด้วย ดูแลรองเท้าให้ดี แล้วก็อย่าลืมซ้อมนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ฉันกลับไปเจอแม่ที่หมู่บ้าน มีหลายอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้แม่ไม่มีเวลา ร้านอาหารของเราโดนปล้น แม่ทำงานแทนแคชเชียร์ที่ป่วย แล้วก็โดนโบยความผิด แม่ให้ทุกอย่างที่มีแล้ว แต่ก็ยังไม่พอ หนูเก็บเงินเอาไว้อยู่นะคะ จะช่วยได้ไหม ขอบคุณจ้ะลูก ฉันอยากจะเก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้เพื่ออนาคต แต่รู้ว่าแม่ต้องการมันมากกว่า วันหนึ่งฉันนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็มองรองเท้าสเก็ต อันนั้นอะไรอ่ะลูก ครอบครัวที่ดูแลหนูให้มาตอนวันเกิดค่ะ หนูได้เรียนเล่นสเก็ตด้วย โค้ชบอกว่าหนูมีความสามารถน่ะ งานอดิเรกไร้สาระที่เม็กซิโกมันมีน้ำแข็งที่ไหนกัน เลิกเพ้อฝันเถอะ ลูกต้องคิดถึงชีวิตจริงนะ นี่แม่ แม่จะเอาไปเก็บในตู้ ลูกไปทำงานสายแล้ว จานมันสะอาดเองไม่ได้นะ ฉันมักจะอยู่ที่ร้านจานด่วนหลังเลิกงานเพื่อแอบเช็คว่ามีอีเมลมาไหม ไม่มีเลย อีเมลที่ฉันส่งไปหาครอบครัว host ไม่ได้รับการตอบกลับสักฉบับเดียว พวกเขาคงจะลืมฉันไปแล้ว เช้าวันหนึ่งฉันเดินไปที่ร้านจานด่วนจู่ๆก็เห็นกลอเรีย ดูสิพ่อให้อะไรมาแน่นอนว่าฉันคงไม่เล่นสเก็ตหรอก แต่คงจะเป็นของตกแต่งห้องที่สวยดีนะ นั่นรองเท้าฉันนะเธอขโมยมาเหรอ เปล่า พ่อฉันซื้อมา และนั่นไม่ใช่ของเธอแล้ว นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายฉันทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เอ้ย ปล่อยฉันนะยายเพี้ยน เราขอโทษจริงๆนะคะ ลูกทำบ้าอะไรเนะ่ะ ลูกอาจทำเราโดนไล่ออก แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ กลอเรียได้รองเท้าสเก็ตหนูไปได้ยังไงอะแม่ขายให้ซินยอร์ดีเอสยังไงก็ไม่มีประโยชน์ และเราต้องการเงิน แม่ทำได้ยังไงอะนั่นมันสำคัญกับหนูนะ ฉันหนีออกจากบ้านแล้วก็เดินเตร่แถวนั้นจนดึก อยากกลับไปที่โคโลราโดจัง แต่ที่นั่นก็ไม่มีใครต้องการฉัน ระหว่างกลับบ้าน ฉันเดินผ่านร้านจานด่วนก็เห็นแม่ทางหน้าต่าง แม่ใช้คอมทำอะไรน่ะ ไม่มีใครเมลมาหาแม่นะ ฉันคิดว่าน่าสงสัยก็เลยรอจนแม่ออกไป แอบเข้าไปในออฟฟิศแล้วก็มองหน้าจอ แต่ก็มาเจอโฟลเดอร์ไฟล์ที่เพิ่งลบ พ่อแม่แคสซี่ส่งอีเมลมาให้ฉันนี่ หลังอ่านฉันก็รู้ว่ามันไม่ใช่อันแรก ตลอดมาพวกเขาทั้งส่งเมลแล้วก็ส่งเงินมาให้ฉันด้วย แต่แม่ลบอีเมลแล้วก็เก็บเงินที่พวกเขาส่งมาเอาไว้เอง พวกเขาดูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเขียนเมลหา แถมพวกเขาไม่ได้เมลฉันเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้ มันแย่มากเลย หนูรู้ทุกอย่างแล้วนะ ไม่ต้องอธิบายมา ที่แย่ที่สุดก็คือแม่ฉันไม่คิดจะปฏิเสธด้วยซ้ำ แม่ก็แค่อยากให้ลูกไม่ต้องผิดหวัง ลูกไม่มีค่าในสายตาพวกเขาได้เวลาลูกเลิกมองโลกสวยสักที แล้วมาเจอโลกความจริงได้แล้ว คนเดียวที่หนูโลกสวยคิดว่าดีมาตลอดคือแม่แหละ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับแล้วในตอนเช้าฉันก็ตัดสินใจหนี ช่วยไปส่งหนูในเมืองได้ไหมหนูอยากจะกลับโคโลราโด มีเงินพอซื้อตั๋วไหม หนูได้ค่าจ้างมาเมื่อวาน มันไม่พอแต่หนูหางานในเมืองทำได้ค่ะ งานอื่นเหรอ แบบนั้นจะหาเรื่องใส่ตัวเปล่าๆนะ หนูอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันรู้ หนูไม่เห็นอนาคตที่นี่ โอเค มาเลย อเล็กซ์ส่งฉันไปที่ป้ายรถบัส แล้วก็ให้เงินส่วนที่ขาดไป หนูจะคืนให้ได้ค่ะ ไม่ต้องหรอก ถือว่าเป็นของขวัญนะ ดูแลตัวเองด้วย ในสองสามวันฉันก็ถึงโคโลราโด และตามหาครอบครัว host แต่บ้านพวกเขาโดนติดป้ายขาย ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ว่าเพื่อนบ้านก็เดินมา พวกเขาต้องย้ายหลังเกิดเรื่อง โถน่าเศร้ามากค่ะ รู้ที่อยู่ใหม่ไหมคะ ฉันกังวลสุดๆเลยค่ะ ระหว่างคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ขอให้พวกเขาปลอดภัยทีเถอะ ฉันไม่มีเงินเหลือนั่งแท็กซี่ก็เลยต้องเดินเอา จู่ๆพายุหิมะก็พัดเข้ามาในเมือง และไม่นานฉันก็หนาวจนนิ้วชาไปหมด บ้านใหม่ของครอบครัว host ของฉันอยู่ตรงชานเมือง มันเล็กกว่าบ้านหลังเก่าเยอะเลย เบียงก็เข้ามาเร็ว หนูหนาวแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นคะ บริษัทของเราล้มละลาย และเราต้องเอาบ้านไปจำนอง แต่ไม่เป็นไรเราโอเค ฉันบอกพวกเขาว่าทำไมไม่ตอบอีเมล ให้หนูอยู่กับพวกคุณด้วยคนนะคะ หนูจะตั้งใจทำงานเพื่อช่วยอ่ะ หนูจ๊ะ เรายินดีให้หนูอยู่ด้วย แต่เราต้องโทรหาแม่หนูก่อนนะ เบียงก้าฉันขอโทษนะ พอเราจนอดีตเพื่อนๆก็ทิ้งฉันไปหมดเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าเธอต้องเจอกับอะไร ฉันเป็นคนลบอีเมลของเธอเพราะว่าไม่อยากให้พ่อแม่อ่านน่ะ แคสซี่ดูเสียใจมาก ฉันสงสารเธอเลย ฉันไม่โกรธเธอแล้วล่ะ แม่โทรหาร้านจานด่วนแล้ว แม่หนูบอกว่าจะไม่มารับ อยากให้หนูใช้ชีวิตตามต้องการ และลืมเธอไปเนี่ย ได้ยินแบบนั้นแล้วก็เจ็บค่ะ แต่ฉันไม่ให้มันรั้งฉัน ฉันถอยไม่ได้แล้ว ฉันก็เลยอยู่ที่โคโลราโดแล้วก็ผ่านไปสักสามปี ระหว่างนั้นพ่อแม่ใหม่ก็ตั้งบริษัทใหม่ พวกเขาไปได้ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้ฉันเป็นนักสเก็ตลีลาอาชีพ และเข้าร่วมการประกวด แน่นอนว่าคุณบาร์คลีย์เป็นโค้ชให้ฉัน วันหนึ่งการแสดงของฉันก็ไปจัดที่เม็กซิโก หลังการแสดง ฉันก็เห็นชายคนหนึ่งแหวกฝูงชนมาหาฉัน เบียงก้า อเล็กซ์ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณ ฉันเห็นหนูในโปสเตอร์แล้วก็รีบมาเลย แม่หนูป่วยหนักมาก เธอโดนนำตัวส่งโรงพยาบาลวันนี้ ตอนแรกฉันไม่เข้าใจความหมายของคำพูดเขา แม่กับฉันไม่ได้ติดต่อกันเลย ไม่รู้เลยว่าท่านเป็นยังไงบ้าง ก่อนไปโรงพยาบาลฉันกลับบ้านเพื่อเก็บของให้แม่ ได้กลับมาอีกแล้วแปลกจัง แต่กลิ่นยังเหมือนเดิมเลย ทันใดนั้นกล่องคุ้นๆก็สะดุดตาฉัน พอฉันเปิดดูก็ไม่อยากจะเชื่อสายตา รองเท้าสเก็ตของฉันนี่แม่ซื้อคืนมาเหรอ แถมยังมีข้อความตัดจากหนังสือพิมพ์แล้วก็นิตยสารที่พูดถึงฉัน ตลอดหลายปีแม่คอยเก็บรวบรวมแล้วก็คิดถึงฉัน ฉันรู้สึกถึงอะไรอุ่นๆไหลอาบใบหน้า และฉันก็รู้ตัวว่าร้องไห้ ฉันออกจากบ้านแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพื่อไปหาแม่ หมอต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้เธออ่อนแอมาก แม่คะ ลูกมาด้วย ทำไมตอนนั้นถึงยกหนูให้ไปง่ายๆแบบนั้นล่ะ เพราะว่าแม่รักลูก ขอโทษนะที่แม่เห็นแก่ตัว และพยายามให้ลูกอยู่ที่นี่กับแม่ ตอนพวกเขารับลูกไป แม่รู้ว่าแม่ต้องปล่อยให้ลูกไปเน่ะ พวกเขาให้สิ่งที่แม่ให้ไม่ได้ แม่คะ หนูก็รักแม่นะ แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ นั่นเป็นบทสนทนาสุดท้ายของเรา แม่เสียในเย็นนั้น ตอนที่แม่เสียแล้ว ฉันถึงรู้ว่าท่านสำคัญต่อฉันขนาดไหน ช่วงนี้ฉันช่วยหมู่บ้านของเราและบริจาคเงินให้การกุศล ฉันเริ่มองค์กรการกุศลของตัวเองเพื่อช่วยเด็กยากจน เหมือนกับองค์กรที่ช่วยฉัน แต่ฉันก็ยังรู้สึกผิด และเหมือนทำให้แม่ผิดหวัง คุณว่าท่านยกโทษให้ฉันไหม?